สำหรับวันศุกร์ครับมันนี่กับสิเป็นโอ้ฝูงบินตามมาลายนะครับ นี่ครับมะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นี่ครับ แช่น้ำแข็งเย็นๆนะครับ ก็จิ้มกับพริกเกลือนี่ครับแซ่บๆครับ นี่ แซ่บๆนะครับ เอามาสดๆนะครับ จิ้มกับพริกเกลือแกงม่วง ฝั่งนู้นก็จะเป็นนะครับ ผมปลูก กำลังเพาะพันธุ์นะครับ พวกดอกไม้นะครับ นี่มะม่วงหาวมะนาวโหครับ สดๆแล้วก็จิ้มกับพริกเกลือนะครับนี่ แซ่บ มาครับ นี่ครับจิ้มเข้าไปครับ นี่ครับใส่เข้าไปครับ โอ้ฝูงบินต่ำเยอะครับ ห่วย ถ้าเกิดมันสุกมันจะเป็น ลูกดำๆนะครับ ลูกสีดำอันนี้มัน ก็แก่แล้วนะครับ นี่ครับ จิ้มพริกเกลือไปเลยครับ อากาศร้อนๆครับจัดไปลุย
ลงกูซาบะ
นี่ครับ จัดไป
โอ้พระเจ้าจอร์จ
แซ่บๆลุย
มันยอดมาก
ครับสมแก้วครับอะไรครับ ลุย โอเคครับ